ชื่อตุ๋ยค่ะ ปทิตตา กันทะวงศ์วารค่ะ ตอนนี้ตุ๋ยอายุ 34 ปีค่ะ ตอนนี้ตุ๋ยทำงานประจำอยู่ค่ะ ก็เป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ ตัดสินใจสมัครธุรกิจ GDI เมื่อประมาณ 6 เดือนที่แล้วค่ะ ตุ๋ยมองว่ามันเป็นโอกาสอะค่ะ ได้เจอกับธุรกิจนี้ทางอินเทอร์เน็ตทาง Google Plus อะค่ะ ซึ่งพี่เลี้ยงของเราเขาก็ได้ทำให้เรามองเห็นว่าธุรกิจตัวนี้น่าจะเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีรายได้อีกช่องทางหนึ่งมาควบคู่กับงานประจำค่ะในเบื้องต้น จริงๆ ตุ๋ยเป็นคนที่ประทับใจในธุรกิจเครือข่ายอยู่แล้ว เนื่องจากว่าเมื่อก่อนตุ๋ยอาจจะเคยมีประสบการณ์กับการทำธุรกิจเครือข่ายมาแล้วตัวนึงอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนั้นน่ะมันทำให้เราได้รู้จักธุรกิจเครือข่ายเบื้องต้น มันเหมือนกับอยู่ในจิตใต้สำนึกหรืออยู่ในหัวเรามาตั้งแต่นั้นแล้วว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีนะอะไรเงี้ยค่ะ GDI อ่ะคือเป็นลักษณะของธุรกิจเครือข่ายเหมือนกัน เหมือนกับที่เราเคยประทับใจแล้วพอมาเจอว่าอันเนี้ยเป็นงานที่ทำทางออนไลน์ด้วยทำผ่านอินเทอร์เน็ตอะค่ะ ซึ่งทางช่องทางนี้มันจะสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้อยู่แล้ว แล้วก็น่าจะมีโอกาสมากกว่าแบบออฟไลน์ด้วย แล้วมาผนวกกับที่มันเป็นธุรกิจเครือข่าย มันอาจจะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตได้ค่ะ เป้าหมายของตุ๋ยก็คือตุ๋ยอยากประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย ซึ่งถ้าเรามองเทียบกับงานประจำที่เราทำอยู่ มันอาจปลายทางอะไม่สามารถตอบสนองในสิ่งที่เราต้องการได้ แต่ถ้าเป็นธุรกิจ GDI ซึ่งเป็นแบบธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคือสามารถช่วยให้ตุ๋ยมี passive income ได้ โดยที่เรายังอายุยังน้อย คงจะเป็น upline ของตุ๋ยเองอะค่ะ ก็คือคุณก๊อบกาค่ะ ตุ๋ยมองเห็นว่าเขายังเป็นเด็กวัยรุ่นที่อายุยังน้อยอะค่ะ แต่เขามีความคิดเป็นผู้นำและเขามีความคิดที่ไปไกลอะค่ะ หลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่เราเข้ามาในธุรกิจนี้เราสามารถใช้แนวคิด ใช้วิธีการทำงาน แล้วก็นำทัศนคติของเขาอะค่ะมาเป็นแบบอย่างให้กับเราได้ มีค่ะ มันเป็นธุรกิจที่ทำงานกับผู้คนนะคะ เราต้องยอมรับในจุดจุดหนึ่งว่ามันจะต้องมีปัญหาเกิดขึ้นบ้าง แต่ถ้าเราเข้าใจและเราเข้ามาศึกษาในระบบเยอะๆอะเราจะเข้าใจธรรมชาติของธุรกิจ เมื่อเราท้ออะแต่เรารู้วิธีการหรือว่าแนวทางที่จะแก้ไขคุยกับพี่เลี้ยง คุยกับคนที่เขาสำเร็จอะค่ะ เราก็จะหาทางแก้ปัญหานั้นเจอ แล้วก็เราจะไม่ท้อกับปัญหานั้นนะคะ มี downline ติดตัวของเราคนนึงเนี่ยค่ะ ก็คือทำงานมาควบคู่ด้วยกันมาตลอด แต่วันวันหนึ่งคือเขาท้อแล้วก็อยากจะหยุดจากธุรกิจนี้อะค่ะ แล้วก็มาบอกเราเนี่ยค่ะ ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบขนาดคนที่เขาเอาจริงกับเราด้วยขนาดนี้ เขายังมีจุดที่ท้อตรงนั้นแบบ เฮ้ยเราจะต้องขาดคนทำธุรกิจร่วมกับเราไปอีกหนึ่งคนนะอะไรเงี้ยตรงนั้นก็ท้อเหมือนกัน ตุ๋ยก็ปรึกษา upline ค่ะ ว่ามันมีเคสนี้เกิดขึ้นนะ คือบางทีตัวเราคนเดียวเราอาจจะคิดแนวทางแก้ไขปัญหาตรงนั้นไม่ออกใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเรามีพี่เลี้ยง เรามี upline ที่สูงขึ้นไปอะค่ะ คือบางทีเขาอาจจะช่วยเรามองปัญหา แล้วก็แก้ไขปัญหาคิดร่วมกันได้ดีกว่า พอไปเคลียร์แล้วก็คุยกันก็ได้สรุปว่าเขาก็ ตัดสินใจทำต่อประมาณนั้นเราก็มีกำลังใจขึ้น ก็อยากจะฝากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับระบบอะค่ะ ทั้งในส่วนการเข้าระบบทุกๆวัน แล้วก็ training ทุกๆวันเสาร์ติดตามข่าวสารต่างๆของระบบอะค่ะว่าแอดมินเขาทำอะไรใหม่ๆมาให้เรา แล้วเราจะนำไปใช้ในการพัฒนาธุรกิจเราได้ยังไงอะค่ะ พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่คนสำเร็จเขาอยู่ คนสำเร็จเขาให้ทำอะไรก็คือไม่ต้องคิดมากก็คือให้ทำตามไปเลย เพราะว่าเราต้องเดินตามคนสำเร็จเท่านั้นนะคะ ให้ตอบโจทย์ตัวเองก่อนว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ หรือสิ่งที่เราเป็นอยู่ปัจจุบันเนี้ยมันใช่ปลายทางมันใช่สิ่งที่เราต้องการหรือเปล่า ถ้ามันยังไม่ใช่ให้คุณลองศึกษาธุรกิจเครือข่ายดู แล้วถ้าศึกษาธุรกิจเครือข่ายแล้วมองเห็นความเป็นไปได้ 2 ให้ศึกษาธุรกิจ GDI ว่าธุรกิจ GDI กับธุรกิจเครือข่ายพอมารวมกันแล้วมันจะช่วยให้คุณได้ตามที่คุณต้องการไหมค่ะ แล้วถ้าใช่ก็คือลุยเลยไม่ต้องคิดมาก